ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้การใส่ใจกันอย่างล้นหลามครับสำหรับโพสต์ของอาจารย์ตฤณ โพธิ์รักษาที่เรียกว่าออกมาโพสต์รัวๆตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนจนถึงเมื่อวานนี้ซึ่งหลายคนครับได้อ่านก็อยากรู้ซะเหลือเกินว่าอาจารย์ตฤณหมายถึงใครกันแน่เมื่อหลายวันครับอาจารย์ตฤณ โพธิ์รักษานักอาชญาวิทยาจิตวิทยาพฤติกรรมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับออกมาโพสต์ข้อความว่าหากินกับความศรัทธาตอนนี้กรรมกำลังเช็คบิลนรก is waiting ขณะเดียวกันมีการโพสต์อีกนะครับว่าสร้างตัวตนด้วยประวัติปลอมตอนพูดไม่เขินหรอผมเห็นและอายแทนล่าสุดนะครับอาจารย์ตฤณออกมาโพสต์รัวๆห้าโพสต์กันเลยทีเดียวโพสต์แรกบอกว่าหากบริสุทธิ์ต้องพร้อมชี้แจงถูกไหมครับอย่าหลบอย่าหนีนะครับอย่าหงายการ์ดเข้าใจผิดด้วยครับรอดูนะครับโพสต์ที่สองอาจารย์ตฤณโพสต์ว่า เอฟ ซี ทำใจดีๆเผื่อใจด้วยนะครับความศรัทธามีเส้นบางๆกั้นอยู่กับความงมงายโพสต์ที่สามครับอาจารย์ตฤณบอกว่านอนไม่หลับถูกแล้วครับทำชั่วมาหลายปีได้เวลาชดใช้หนีไปไหนก็ไม่พ้นขอให้กรรมตามหลอกหลอนโพสต์ที่สี่อาจารย์บอกว่าทีมงานทยอยลาออกแล้วหรอครับไวจังและโพสต์ที่ห้าบอกว่าอย่าเพิ่งทยอยขนของออกจากบ้านสิครับจะหนีไปไหนครับหรือเอาเงินสดไปซุกครับ อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้มีทางด้านของเพจท่านเปาที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับโดยการโพสต์ว่าดอกเตอร์ตฤณ โพธิ์รักษาเสิร์ฟชุดใหญ่ห้าโพสต์แบบรัวติดงานนี้เดาไม่ยากว่าหมายถึงใครแต่ในขณะเดียวกันก็บอกว่าคำใบ้สื่อสารกับคนตายล่าสุดครับประเด็นนี้ในรายการโหนกระแสนะครับพี่หมวยมีการแอบถามอาจารย์ตฤณกับประเด็นนี้ครับโดยถามว่าตกลงแล้วเนี่ยอาจารย์หมายถึงใครที่โพสต์พอจะมีอักษรย่อได้หรือเปล่าหรืออะไรก็ได้ที่พอจะบอกได้ไหมใช่คนในใจที่หมวยคิดไหมอาจารย์ตฤณก็บอกว่าผมว่าเหยื่อเขาเนี่ยมีหลายคนนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครใครที่ทำผิดนอนไม่หลับถูกต้องแล้วครับนั่นคือจุดประสงค์ของผมคุณต้องถูกหลอกหลอนในสิ่งที่คุณได้ทำพี่หมวยถามอีกว่า gaslighting อาจารย์ช่วยอธิบายขยายความหน่อยซึ่งอาจารย์ตฤณก็บอกว่า gaslighting คือการครอบงำทางด้านความคิดพูดซ้ำๆหรือใส่ข้อมูลซ้ำๆจนคนฟังเนี่ยคล้อยตามคนเหล่านี้ก็จะถูกบงการชักจูงได้ง่ายเพราะสูญเสียความคิดของตัวเองไปแล้วเผอิญว่าที่ผ่านมามีการพาดพิงเกี่ยวกับต่างประเทศซึ่งผมเนี่ยก็เชี่ยวชาญทางด้านของต่างประเทศผมก็เลยประสานทั้งหมดเลยขณะเดียวกันครับทนายรณรงค์ก็ถามว่าหมอดูคนนี้ชอบเล่านิทานไหมอาจารย์ตฤณบอกว่าหมอดูทุกคนชอบเล่าเรื่องพี่หมวยก็เลยพูดเสริมว่าคำใบ้มันกว้างมากเลยค่ะอาจารย์ต้องแคบให้หน่อยทนายรณรงค์ก็เลยถามต่อเลยครับว่าหมอดูคนนี้ชอบไลฟ์สดดึกๆไหมอาจารย์ตฤณบอกว่าไม่รู้ไม่เคยดูพี่หมวยก็เลยพูดเสริมว่าไม่จริงพี่หมวยถามอีกครับว่าแล้วยังไงที่ว่าขนของหนีออกจากบ้านอาจารย์ตฤณบอกว่า คนมันมีหลายคนนะครับทนายเกิดผลก็เลยถามว่าหมอดูคนนี้เกี่ยวพันกับวัดไหมครับอาจารย์ตินบอกว่าเกี่ยวครับหมอดูกับความเชื่อมันก็มีเกี่ยวกับวัดไหมแต่ผมไม่รู้ว่าพี่เกิดผลซีกับเขาหรือเปล่าพี่หมวยถามอีกครับว่าเกี่ยวกับวัดที่มีการช่วยเหลือผู้ป่วยไหมอาจารย์ตินบอกว่าวัดแต่มีหลายวัดวัดที่ช่วยเหลือสังคมมีหลายด้านเช่นกันทนายเกิดผลก็เลยถามเติมอีกเลยว่าวัดนั้นมีลิงเยอะไหมอาจารย์ตินบอกว่าไม่ทราบเลยครับพี่หมวยถามอีกครับว่าวัดนั้นช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีโรคภัยไข้เจ็บใช่หรือไม่อาจารย์ตินบอกว่าถามขนาดนี้พูดมาเลยดีกว่าพี่หมวยก็เลยถามย้อนทันทีว่าหมวยพูดได้หรอคะพี่หมวยถามอีกครับคุณผู้ชมโดยถามว่าสิ่งที่อาจารย์ออกมาโพสต์มันจะเฉลยเมื่อไหร่อาจารย์ตินบอกว่าขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำคดีครับพี่หมวยก็เลยถามว่างั้นตอนนี้แสดงว่าอยู่ในกระบวนการเหรอคะอาจารย์ตินบอกว่าไม่บอกผมมาเกี่ยวนิดนึงพี่หมวยก็เลยบอกว่างั้นก็ตรงกับคำทำนายของหมอปลายเลยสิคะที่บอกว่าจะเสร็จสิ้นภายในปีหกแปดงานนี้ทำเอาอาจารย์ตินบอกว่าเลิกทำนายคนอื่นแล้วมาทำนายตัวเองจะดีกว่าอย่างไรก็ตามครับในตอนท้ายรายการนะครับพี่หมวยอยากให้อาจารย์ตินฝากถึงประชาชนที่กำลังรับชมรายการอยู่ซึ่งอาจารย์ตินก็บอกว่าอยากฝากถึงผู้ที่กระทำชั่วใช้เงินจากความศรัทธาและผลประโยชน์ให้กับตัวเองสร้างบ้านซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้คนมากมายและก็ซื้อให้กับตัวเองด้วยก็อย่าเพิ่งป่วยอย่าเพิ่งหนีออกนอกประเทศไม่ต้องสั่งเสียไม่ต้องสั่งลาอะไรทั้งนั้นคุณทำมาเกือบสิบปีอันนี้มันคือผลของการกระทำของคุณเองไม่มีใครกลั่นแกล้งไม่มีใครแกล้งใครได้มันคือผลจากการกระทำคำพูดของคุณล้วนๆมีหลายคนเกี่ยวข้องตอนนี้ขึ้นอยู่กับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะออกมาให้ข้อมูลช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หรือเปล่าหรือจะเลือกที่จะยืนเคียงข้างฝั่งผู้ที่กระทำความผิดคุณยังมีเวลาเลือกตั้งแต่วันนี้คุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเดินไปที่กองปราบหรือว่า ดี เอส ไอ ก็ได้ครับแล้วก็แจ้งแล้วก็เอาหลักฐานไปให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งทางเราเนี่ยก็มีหลักฐานไม่น้อยถ้ายังไม่รีบย้ายฝั่งคุณจะเดือดร้อนหนักจะได้กลายเป็นเบาส่วน เอฟ ซี ก็เรียกว่าอย่าหลับหูหลับตาด้านเดียวคุณมีข้อมูลไม่เท่าผมไม่เท่าเจ้าหน้าที่ตราบใดที่คุณไม่ผิดคุณนอนหลับให้สบายไม่ต้องย้ายข้าวย้ายของไม่ต้องโยกย้ายเงินไม่ต้องรีบปิดบัญชีหรือตอนนี้ทีมงานบางคนรีบลาออกไปแล้วผมพร้อมชนเสมอเพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงมีหนึ่งเดียวทำอะไรก็ต้องได้รับผลกรรมเหมือนที่คุณเคยสอน